สวัสดีครับพี่น้องชาวนกเขาใหญ่ทุกท่านนะครับ ท่านที่รักในการต่อนกเขาใหญ่นะครับ รักในการเลี้ยงนกเขาใหญ่และรักในเสียงนกเขาใหญ่ทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับ บรรยากาศ ที่บ้านผมนะครับ มืดฝนครึ้มฝนนะครับแล้วก็ฝนก็ เหมือนคล้ายๆจะเป็นละอองฝนนะครับลงมานะครับวันนี้ก็เลยไม่ได้ออกนะครับ เสร็จงานช่วงเช้าก็ไม่ได้ออกไป หาต่อทำคลิปต่อนกนะครับ ก็เลยมา อัปเดตให้ดูนะครับอาการของเจ้ามดแดงนะครับ ถ้าพี่น้องจำได้คลิปนั้นที่ผมไปต่อ วันนั้นไปกับอาจารย์เกียรตินะครับ เจ้ามดแดงนะครับนี่ครับ วันนั้นไป ต่อแถวแถว วัดสมหวังนะครับ เข้าไปข้างในไปทางวัดสมหวังนะครับ ก็ เจ้ามดแดงโดน นกเอี้ยงนะครับทั้งที่เพิ่งถ่ายขนใหม่นะครับ โดนนกเอี้ยงโจมตีมาจากข้างหลังนะครับ กำลังคูกำลังขันดึงนกป่านะครับ แล้วเจ้านกเอี้ยงก็ พุ่งเข้าใส่เลยนะข้างหลังนะครับแล้วดูในคลิปนะครับขนหลุดติดปากเจ้ามดแดงเจ้านกเอี้ยงไปเลยนะครับ นี่นะครับ กลับมาถึงบ้านนะครับก็ ตายขนนะครับเจ้ามดแดงนะครับ นี่นะครับ ตายขนเต็มเลยนะครับในพื้นกรงนะครับมีขนทั้งนั้นเลยนะครับ เนี่ยครับนกพอเกิดอาการตกใจนะครับพี่น้องครับ พอเกิดอาการตกใจ ก็จะทิ้งขนนะครับทั้งที่เพิ่งถ่ายขนเสร็จไม่นานนะครับขนที่เพิ่งถ่ายเสร็จไม่นาน เขาจะทิ้งขนถ่ายขนตัวนะครับนี่นะครับขนทั้งนั้นเลยนะครับ ขนหลุด เนี่ยครับ พื้นกรงนะครับ พื้นกรงนี่คือมีแต่ขนทั้งนั้นนะครับผม นี่ครับ เจ้ามดแดงนะครับนกต่อตัวหลักขนบนหัวก็ยัง ถ่ายนะครับนี่ ข้างล่างมีแต่ขนนะครับ ก็ต้องหยุดนะครับต้องหยุดเขานะครับ ตกใจมากนะครับวันนั้นนะครับตกใจมากเพราะว่ากำลังขัน ถ้าพี่น้องดูในคลิปนะครับ กำลังขันอยู่นะครับ ขันคูขันสู้กับนกป่านะครับ ก็ นกเอี้ยงก็พุ่งเข้าใส่จากข้างหลังเลยนะครับเสียงได้ยินเสียงชัดเลยนะครับในคลิปนะครับย้อนไปดูได้นะครับคลิปที่ว่า มีนกเอี้ยงมาลงนะครับ ก็เนี่ยครับอาการก็เป็นอย่างนี้นะครับออกมา ก็ถ่ายขน แต่ว่าเขายังคึกนะครับยังคึกเห็นนก ตัวอื่นก็ยังคึกยังอะไรนะครับ ตามประสานะครับ ก็ ให้ดูอาการนะครับว่า ประมาทไม่ได้นะครับกับนกเอี้ยงนี่ถ้ามาใกล้ๆต้องไล่นะครับแต่วันนั้นมันบินมาจากไกลนะผมไม่คิดว่ามันจะลงแบบนั้นนะครับ ไม่คิดว่ามันจะพุ่งเข้าใส่เข้าชาร์จเจ้ามดแดงนะครับ ถ้าเป็นนกที่ว่ากำลังฝึกหรือว่า นกที่ไม่ใช่นกต่ออาชีพนี้ น่ากลัวนะครับน่ากลัว น่ากลัวจะเสียนกได้เลยนะครับ โดนหลายครั้งนะครับเจ้ามดแดงนี่โดนนก นกอะไรเขาเรียกนกกระเต็นนะครับนกไอตัวที่สีฟ้าฟ้าปากแหลมๆสีแดงๆ เนี่ยครับ โดนนกกระเต็นตอนนั้นไปตั้งมันกำลังลูกอ่อนนะครับมันกำลังมีลูกแล้วก็ มันพุ่งมาจากต้นไม้ใหญ่เลย <laughs> พุ่งมาจากต้นไม้ ลงมาเจ้ามดแดงขนติดปากไปเหมือนกันนะครับนั้นปากแหลมๆปากใหญ่ๆของมันนะครับ ก็ ถ่ายขนไปหลายวันเหมือนกันนะครับโดนเจ้ามดแดงนะครับ นี่เอาเร็วไหน เอา ก็ต้องหยุดนะครับนกเวลาทิ้งขนตัวแบบนี้นะครับขน เยอะนะครับ เอาเร็ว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  คึกนะครับ เจ้ามดแดงนะครับ นี่เป็นเจ้าโชคดีนะครับตัวนี้นะครับเดี๋ยวเดี๋ยวเร็ว เอาโชค เร็ว ตัวนั้นก็เป็นเจ้ามดหวานนะครับมดหวาน ตัวนี้เป็นนกเขาชวานะครับนกเขาชวาออกสีออกดำๆนะครับผมตัวนี้นี่ อาจารย์ ยอดได้มานะครับยังดิ้นอยู่นะครับเอาเร็ว นี่เจ้ามดหวานนะครับ ว่าจะพาเจ้ามดหวานไปแก้มือนะครับไปแก้มือหมายที่มัน ตีกับนกป่าแล้ววันนั้นนกป่าไม่ติดนะครับว่าจะไปแก้มือนะครับผม แต่ว่าเนี่ยอากาศครึ้มฝนแบบนี้ครับ บรรยากาศครึ้มฝนมากๆก็ไม่สามารถที่จะออกไปได้นะครับเสียเวลานะครับเปลืองน้ำมันรถถ้าไปถึงถ้าฝนตกอีกนะครับ โอเคนะครับวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับมา อัปเดตให้ดูอาการของเจ้ามดแดงนะครับ นี่ครับ ถ่ายขนนะครับไม่ได้คงไม่ได้ออกอีกหลายวันนะครับต้องให้ขน เต็มนะครับยิ่งนกต่อดินนี่ต้องให้ขนเต็มนะครับพี่น้องครับ นกต่อพะเนียดบางทีเรายังฝืนได้นะครับ เพราะว่ามันอยู่ในพะเนียดแต่ถ้านกต่อดินนี่ขนอ่อนๆนะครับปีกอ่อนๆขนอ่อนๆ ถ้าโดนตีกับนกป่านี่มันจะเจ็บนะครับมันจะเจ็บขนอ่อนปีกอ่อนตัวนี้เป็นเจ้ามดดำนะครับนี่เจ้ามดดำ ส่วนตัวนี้เป็นเจ้าดอนนะครับดอนนกต่อ นี่ครับ นกป่านกที่ผมต่อได้มาจากป่านะครับตอนนี้แล้วก็มาฝึกเป็นนกพะเนียด ตอนนี้ก็ฝึกนกดินได้แล้วนะครับผมก็ฝึกนกดินนะผมผูกขาอยู่นะครับนั่น ผมพาลงดินหลายครั้งแล้วนะครับขันดีเหมือนกันนะครับแต่ว่าผมไม่มีนกพะเนียด ตอนนั้นเจ้าสีถ่ายขนผมก็เลยเอาเจ้าดอนใส่พะเนียดเล่นดีมากเลยครับ โอเคนะครับฝนจะตกแล้วนะครับเก็บนกก่อนนะครับผมนี่ก็ไม่มีอะไรมากครับอัปเดตให้ดูอาการของเจ้ามดแดงนะครับหลังถูกนกเอี้ยงลงมานะครับ นะครับ ถ่ายขนนะครับถ่ายขนแล้วก็ มีอาการหวาดระแวงนะครับเวลานกบินนะครับ โอเคครับขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับผมฝนตกพอดีนะครับสวัสดีครับ